สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Battle Cat อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะฮะ มันเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆเลยนะครับ เราได้ Uber Rare นะครับ ตัวใหม่นะฮะ มา 4 ตัวนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิวการุนะฮะ ซึ่งผมก็ถ่ายฟุตมาแล้วนะครับ แล้วก็การุเนี่ยผมเปิดได้ก่อนที่จะอัดฟุตนะครับ นี่ก็เป็น footage ของผมนะครับ ผมก็จะประมาณนี้เนาะโอเคผมก็สุ่มกาชาไปนะครับ คือการุผม drop ก่อนหน้านี้นะ โอเคครับผมซาลอนก็ดีนะฮะ โอเคครับผม อันนี้คืออีก 3 ตัวที่เหลือที่ drop มานะครับ โอเคครับนี่ก็คือเจ้า Rocker Cat นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะฮะ เจ้า Surfer Cat อยากได้มากๆเลยนะฮะ ตัวนี้คือจำเป็นในการสู้ด่านเอเลี่ยนมากๆเลย ตัวต่อมาคือ Uber Rare นะฮะ มีชื่อว่าโซดอมนั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเก่งนะฮะ เจ้าตัวนี้ก็คือ Mighty Deluxe ความสามารถของเขานะครับ สูงสุดนะครับ ถ้าสู้กับพวกซอมบี้ เจ้านี้ก็ Surfer Cat อีกแล้ว ซ้ำกันแต่ไม่เป็นไรนะครับ ตัวเก่งผมไม่ว่า <laughs> โอเคนะครับ เจ้าต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้จัดการเมทิลนะฮะ คือทีมผมมันไม่มีตัว cri ที่ใช้จัดการเมทิล เจ้า Thief Cat ครับผม แล้วก็เจ้า Boxer Cat ครับผม welterweight อะแหละ โอเคนะฮะ ต่อไปนะครับจะเป็นเจ้า Shaman แล้วก็นะครับ ก็นี่ก็คือเจ้า Shaman นะครับ แล้วก็เป็นคนตัดสวนนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ footage นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสุ่ม 150 อีกรอบนึงด้วยนะครับโอเค จะได้ตัวอะไรไหนมาดูสิ ได้ Swimmer Cat ครับ ตัวนี้ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเคนะฮะ ก็สำหรับ footage นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยตัวที่ผมได้มานะครับ ก็คือเจ้าการุนั่นเองนะครับ ซึ่งการุได้มาก่อน footage ที่ถ่ายนะครับ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ การุก็คือได้มาก่อนหน้านั้นนะครับ เจ้าการุนะครับ โอเค อัพกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ resistant ต่อตัวไร้ธาตุครับ ซึ่งตัวไร้ธาตุมีน้อยตัวที่แก้ทางได้นะครับ แล้วก็มี Area Attack มี Omni Strike มีกันคลื่น มีสร้าง Mini Wave แล้วก็ Survive ครับผม โอเค นะครับ งั้นเดี๋ยวเราจัดเฮียแกเข้าทีมกันก่อนเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม แทนเจ้าวาไคลี่แล้วกันนะฮะ จัดย้ายตำแหน่งให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นด่าน kungfu cat X Awaken ละกันนะครับ เพราะว่าร่าง Awaken นะครับ เป็น White Enemy หรือว่า Enemy สีขาว ซึ่งเจ้าการูเนี่ย Resistant ต่อพวกนั้นนะครับ แล้วก็เจ้าการูที่เราใช้เนี่ยมีเลเวลแค่ 4 ผมไม่รู้ว่ามาถ่วงหรือเปล่า คือการรู้ตอนนี้คือเวลน้อยมากนะฮะเวล4นะฮะ จะตีไหวหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับเริ่มเกมมานะครับมีเจ้า จิงโจ้นะครับบุกนะครับฉะนั้นเราก็ ส่งตัวก็ไปกันนั่นเนี่ยให้มันเข้าใกล้บ้านแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งเงินชั้นดีด้วยนะฮะ โอเคเตรียมเจ้าการูครับผมโอ้โห เท่นะผมว่าเท่มากนะครับเจ้าการูของเรา ตูมโอ้ mini wave นะครับ mini wave เวลน่าจะเวล3เวล4เวล5ป่ะครับ ปึ้มนะครับโอ้ลึกอยู่นะครับคือผมชอบตัวที่มี wave attack นะเพราะว่ามันสามารถล้วงหลังได้อะผมค่อนข้างชอบนะ คือมันล้วงได้ลึกอะมันลึกดีนะครับตีมันล้วงหลังได้ลึกนะครับถึงจะเป็น mini wave ก็ตามนะ โอเคดันมาได้แล้วนะครับโอเคครับเจ้าปู่ kungfu cat X Awaken นะครับมาเร็ว นะครับอันนี้เป็นร่าง3ของปู่นะครับผมเคยได้ปู่เขามาแล้วนะฮะ โอเคครับผม ด่านนี้รู้สึกมันจะไม่การันตีนะฮะแต่ว่าผมกลัวไม่ชนะผมก็เลยไม่ได้เอา Treasure Radar มานะครับมีเจ้าโคอาล่าออกมาตัวนี้ตีเป็น wave นะครับ wave attack ซึ่งมันก็ตีลึกเหมือนกันนะครับแต่เจ้าการูของเรากัน wave นะสิ เจ้าการูได้เปรียบนะฮะ โอเคครับสวยการุ โอเคครับการุไปปุ๊บโอเคนะครับเจ้าบาฮามุดก็ปล่อยพลังบาฮามุดค่อนข้างแรงนะโอเคไปครับ ไป โอเคครับสวยเจ้าการุคือดีนะฮะ เจ้าปู่นี่ก็ knockback 100% ป่ะมันก็เลย knockback ทุกตัวเลยครับ โอเค มันเหมือนจะ knockback 100นะเนี่ยไอตัว kungfu cat X เนี่ย โอเคครับผมไป โอเค เอ้ยบาฮามุดไปแล้วอ่ะ โอ้โหบาฮามุดผม บาฮามุดเป็นตัวทำ damage นะครับซึ่งเขาบอกว่าตีแรงมากเลยนะครับ คือผมเอาการุแต่ประเด็นคือการุเวล4อุ้ยโคอาล่าไปแล้วนะครับ โอ้โหการุดีคือดีมากนะครับเพราะว่าการุเวลแค่4นะอย่าลืมนะครับว่าการุเวล4ร่างแรกครับยังสามารถยืนถึกทนอยู่ได้ถึงตอนนี้เลยนะสุดยอดนะผมการุโอ้เจ้าโคอาล่ามาอีกแล้วอ่ะผมไม่ชอบมันเลยเจ้าตัวนี้ มันตีเป็น wave อ่ะมันตีลึกอ่ะพวกมีคิวผมไม่ได้ยืนเลย นะครับ <laughs> ไป โอเคนะครับต้องสู้ต่อไปนะครับคุณปู่ก็โอ้ปู่โหดอ่ะปู่โหดมากครับ โอเคครับผม แต่เจ้าการุก็ไม่น้อยหน้านะครับโอ้เจ้าโคอาล่าเด้งไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ โอเคนะครับโอ้ยโอ้เจ้าการุ knockback นะครับ โอเคไปครับเจ้าการุ เจ้าการุนะครับตอนนี้รอโอเคการุตัวต่อไปออกมานะครับตอนการุตัวเก่าตายพอดีเลยนะครับก็คือ <laughs> ตัวเก่าตายตัวใหม่มาทันทีเลยนะฮะ โอเคเจ้าการุนะครับไปนะครับเป็น mini wave นะ ไม่ใช่ wave attack นะครับเจ้าตัวนี้ โอเค เหมือนว่าเจ้าโคอาล่าจะตีลึกกว่าหรือเปล่า โอเคครับผม โอเคเจ้าการู knockback อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เราพร้อมเรียกบามุนแล้วนะ แต่ว่าต้องรวบรวมเงินทุนอีกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สวยนะฮะ โอเค ไปนะไปไปไป โอเค ไป ไปเลยครับสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนดันโดนดันโดนดัน โอ้ เจ้าโคล่าไปหวันแล้ว เจ้าบามุดปุ้ม โอเคครับ ปู่แก knockback ไปแล้วนะครับหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เจ้าการุ ปุ๊บ ไม่มีโคอาล่าช่วยแล้วบอสก็เป็นแค่บอสอะเพราะว่ามันไม่ได้ area attack โอเค โอเค ไปนะครับ ไปไปไป อุ้ย การุ โอ้โห การุไปหวันแล้ว โอ้โห อุตส่าห์ยืนกับเรามาตั้งนานนมนะครับ การุเวล4ยืนกับบอสได้นานนะครับ โอ้โห คิดถึงแบบเวลแบบ20อะไรเงี้ย คือน่าจะยืนได้เป็นชั่วโมงเลยปะ แต่ก็เข้าใจอะด้วยความที่การุมันชนะทางธาตุสีขาวอะครับ คือสีขาวเป็นตัวที่แก้ทางยากอะ เออ การุคือดีนะฮะ ผมว่าพี่แกดีนะฮะ การุคือถึกมากนะครับ นี่คือเวล4นะ อย่าลืมนะฮะ โอเคครับ เจ้าปู่นี่ก็คือโหดมากนะฮะ คือถึกอะถึกมาก โอ้โห ปามุดไปสอยเร็วลูก บึ้ม โอเค knockback ไปอีกรอบนะครับ โชคดีนะที่มันไม่ได้ตี Area Attack นะ ถ้าตี Area Attack นี่ ชิบหายวายป่วงแน่นอนนะฮะ โอเคนะฮะ เจ้าบอสก็ยืนอะบอสถึกมากอะบอสด่านนี้ถึกไปนะฮะ โอเค ปุ๊บโป้งนะฮะ โอเค สวยนะฮะ ตอนนี้ยังพอยืนไหวอยู่นะฮะ ตอนนี้ใกล้จะเรียกเจ้าการุออกมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ โอเค โอเค เจ้าการุเวล4ของเราออกมาอีกแล้วนะครับ ถึกมาก การุคือถึกเกินหน้าเกินตาบาฮามุดมาก ไปบาฮามุดปึ้ม ก็รู้แหละว่าบาฮามุดมันไม่ใช่สายแท้งนะ แต่มันเวล20อะกับการุเวล4อะ เออ แต่ว่าใช้แร่เยอะไปหน่อยนะสำหรับการุอะครับ ใช้แร่ตั้ง 5,400 แต่ถ้าเทียบกับความถึกความอะไรอะโคตรคุ้มทุกคน คือดีมากนะครับ ผมดวงดีมากเลย โอเค พลังคือเต่าปึ้มนะครับ โอเค บอสกระเด็นไปนะฮะ ทำไมบอสมันถึกจังยังไม่ตายก่อน น่าจะกระเด็นสักทีสองทีน่าจะไปหวันได้แล้วมั้ง โอเค ด่านนี้ผมว่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ผมรู้สึกคิดผิดมากเลยที่ไม่ได้เอา Treasure Radar มา โอ้ย ถ้าเอา Treasure Radar มาเราจะได้ร่างสุดท้ายของปู่แกเลยนะครับ ช่างมันนะฮะ โอเค บามูตัวที่2มาแล้วนะฮะ จะได้ใช้หรือเปล่าเนี่ย โอเค ไปไป โอเคครับ เจ้าบาฮามุดปล่อยพลังอีกแล้ว บอลเก่งกิ ปึ้มนะครับ โอ้ยบอสยังไม่ตายบอสจะถึกอะไรขนาดนั้น ถึกเกินหน้าเกินตา ไป บึ้ม ปุ้มโอ้ยยังไม่ตาย มันจะถึกมากถึกมายอะไรขนาดนั้นครับบอส โอ้โห โอเคไป สวยบามูดการูก็ถึกมากนะครับเป็นตัวยืนที่ดีนะ ถ้าคิดถึงแบบเวล10กว่าอย่างเงี้ยโอ้โหโหดมาก เกที่เหลือก็บึ้มบ้านแล้วนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะ ก็แค่บึ้มบ้านนะฮะ การูคือผมแบบยกนิ้วให้มันเลยนะฮะดีมากนะฮะบึ้มบ้านไป โอเคครับผมบึ้ม สำเร็จครับในที่สุดก็ชนะด่านนี้แล้วนะครับ โคตรเสียดายที่ไม่ได้ใช้ Treasure Radar มานะ เดี๋ยวผมอาจจะไปเล่นนอกรอบนะครับแล้วก็ หยิบ Treasure Radar มาใช้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เรียกว่าการูเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับถึกกับท่าสีขาวแถมยังตีลึกตี Omni Strike หรือว่าตีบริเวณรอบๆอีกอะคือแบบดีมากครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย